สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยนุกได้เครื่องสำอางนะคะ จาก Nagano นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ พร้อมแต่งหน้าเป็นน้องกระต่ายน้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่า finish look เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ วันนี้เราจะมาทา Day Cream กันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็น Whitening Day Cream นะคะ ทาออกมาแล้วเนี่ยผิวจะขาวขึ้นทันทีนะคะ ประมาณ1 step ด้วยกัน ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมจากเทือกเขาเอลฟ์นะคะ แล้วก็มีคอลลาเจน มันจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื่น แล้วก็ฟื้นฟูหน้าของเราระหว่างวันด้วยค่ะ ใช้ก่อนแต่งหน้านะ ทาไปก็เกลี่ยที่หน้าแล้วก็ที่คอด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ นุกจะเลือก BB หรือ CC ครีมค่ะ ก็เอาเนื้อมาให้ดูทั้ง2อันเลย ตัว BB ครีมนะคะ จะสีเข้มกว่าเกลี่ยมาแล้วจะประมาณนี้นะคะ ส่วน CC ครีมสีจะขาวกว่านิดนึงนะคะ เลือกให้เหมาะกับสีผิวของเราเลยค่ะ นุกแต้ม CC ครีมนะคะ ให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ ตัว CC ครีมตัวนี้เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เป็นคราบ แล้วก็มันช่วยปรับสีผิวนะคะ ถ้าเกิดว่าทาลงไปตอนแรกแล้วรู้สึกว่าขาวเนี่ย สักพักหนึ่งเขาจะเฟดตัวเองลงมานะคะ ให้สีผิวเข้ากับหน้าเราได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบที่มีผิวเข้มกว่านี้หน่อยนึงก็แนะนำว่า BB ครีมโอเคกว่านะ แล้วหนูก็มาลงตรงใต้ตาด้วยนะคะ เพื่อใช้ปิดใต้ตาค้ำไปเลย มันจะไม่ปกปิดทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันจะให้ลุคที่แบบว่าธรรมชาตินะ ก็โอเคอยู่ ต่อไปมาทาแก้มนะคะ วันนี้นุกใช้เป็นติ้นสีเชอรี่นะคะ คือทาออกไปแล้วเกลี่ยเนี่ยสีมันจะแบบเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆนะ ก็แตะแบบเบามือนะคะ วันนี้เราลุคกระต่ายน้อยเราจะแตะที่ด้านบนนะคะ รวมไปถึงด้านบนเปลือกตาด้วยตรงบริเวณหางตานะคะ แล้วก็เบลนให้สีมันอ่อนลง โอ้ในคลิปน่ากลัวมาก <laughs> ทาอีกข้างนึงนะคะ คือค่อยๆแตะค่อยๆเพิ่มไปมันจะโอเคกว่านะ อย่าลืมทาให้มันขึ้นไปถึงเปลือกตาด้วยนะตัวนี้ คือตีนหอมมากๆ เป็นกลิ่นเชอร์รี่นะคะ ลงแป้งกันเลยนุกใช้เป็นเบอร์1นะคะ แป้งตัวนี้เขามีด้วยกัน3เบอร์ด้วยกันนะ เลือกให้เข้ากับสีผิวของเราได้เลย นุกทำสวอชไว้ที่บล็อกนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆดูนะ ลงแป้งไปตรงที่เราทา blush on ไปก่อนเลยค่ะ เพื่อเซต blush on นะคะ ให้อยู่ตัวก่อนนะ แล้วก็ทาบริเวณใต้ตานะ จมูก แล้วก็คางแถวๆนั้น จะดูได้ว่าแบบฝั่งที่ทาแป้งแล้วมันจะดู matte กว่าฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะคะ ก็จัดการทามันลงไปให้ทั่วใบหน้าเลย แล้วก็ทาคอด้วย อย่าลืม มาเขียนคิ้วกันค่ะ ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยเขาก็มีมาด้วยกัน2สีเหมือนกันนะคะ เป็นสีเบอร์1กับเบอร์2 วันนี้นุกใช้เบอร์2นะคะ เขียนคิ้วค่ะ ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยเนื้อเขาจะดูเป็นแบบ ออกแวกแวกครีมครีมนิดนึงนะคะ ไม่แบบแห้งจนแบบกระด้างไปเลยนะ ก็ ยังมีความแบบหนึบๆอยู่หน่อยนะ ก็จะทำให้เขียนคิ้วง่ายขึ้นค่ะ ตัวนี้มันจะแบบ พอมันหนึบเนี่ยมันจะช่วยเซตขนคิ้วไปในตัวนะคะ สีเข้ากับสีผมดี ไม่แดงมากจนเกินไป วันนี้เราแต่งตาง่ายมากๆนะคะ ใช้แค่2สีคือสีแดงนะคะ ลงไปที่ใต้ตาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีที่เป็นไฮไลท์สว่างๆหน่อยนะคะ มาทาบริเวณหัวตานะคะ แล้วก็ด้านบนเปลือกตานิดนึง แต่งตาแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องแต่งตาเยอะนะ ใช้อายไลเนอร์นะคะ กรีดให้หางตาตกลงมานะคะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Nagano นะคะ สีดำสนิทเลยอะ แล้วก็เขียนนะคะ เป็นหัวแบบฟองน้ำนะอันนี้ไม่ใช่หัวแบบเป็นแปรงพู่กันที่แบบเส้นมันแตกได้ อันนี้เป็นหัวฟองน้ำนะคะ มันก็จะเขียนได้ง่าย คุมเส้นได้ง่ายกว่านะ เขียนตาตกเพราะว่าวันนี้เราเป็นลุคกระต่ายน้อยใช่ไหม มันก็ต้องดูแบบขี้อ้อนตกๆนิดนึง ต่อไปก็ ดัดขนตานะคะ แล้วก็มาเตรียมปัดมาสคาร่ากันค่ะ วันนี้นุกใช้มาสคาร่าที่แบบว่าเพิ่ม volume แล้วก็เพิ่มความยาวนิดนึงนะคะ หัวแปรงเขาจะเป็นหัวแปรงค่อนข้างเรียวนะคะ ทำให้แบบปัดเข้าไปที่ขนตานี่ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูว่าแบบปัดแล้วกับยังไม่ได้ปัดอันไหนแบบโอ้นี่ก็จะเห็นเลยว่าขนตามันงอนขึ้นนะคะ ปัดขนตาบนแล้วก็ปัดขนตาล่างเลย เครื่องสำอางเขาราคา happy มากอะทุกอย่างแบบ199 บาทเองถูกมาก งบน้อยแล้วก็ happy เลยสวยด้วย เสร็จแล้ว นุกจะเพิ่มกิมมิกนิดนึงนะคะ ด้วยการจุดไฟลงไปนะคะ ใช้ดินสอเขียนคิ้วจุดนะ มันจะให้ลุคที่แบบว่าดูน่ารักขึ้นนะ ตรงหางตา ต่อไปนะคะ เป็นทาปากกันนะ ก็วันนี้ใช้ tint นะคะ ของเขามีด้วยกัน3สี นุกจะบอกว่ามันหอมมากๆ คือกลิ่นพีชนี่แบบเอาใจไปเลยอะชอบมากๆ คือมันเป็นกลิ่นพีชกลิ่นเชอร์รี่แบบชัดเจนแน่นอนมากๆนะคะ ก็ทาลงไปที่ปากเลย ค่อยๆทานะคะ เพราะว่าสีมันจะค่อยๆแบบชัดขึ้นชัดขึ้นอะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ มันจะให้แบบลุคที่มันดูแบบเป็น tint ด้วยแล้วก็เป็น gloss ด้วยนะคะ แล้วก็นุกทาสีแดงเพิ่มเข้าไปที่ข้างในปากนะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับปากนิดนึง ทีนี้เราก็จะเริ่มดูแบ๊วแล้ว มาจบขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งหน้าด้วย gloss นะคะ ใช้ gloss สีแดงนะ มันจะมี glitter เล็กๆอยู่นะคะ ทาลงไปที่ริมฝีปากนะคะ มันก็จะดูน่าจุบๆมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะมาเซตหน้ากันด้วยสเปรย์นะคะ ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน หน้าก็จะได้เด้งดึงๆทั้งวันนะคะ ค่ะ ลุคนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ลุคกระต่ายน้อยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แต่งตามได้ง่ายมากๆเลย แล้วก็น่าจะเหมาะกับวัยรุ่นทุกคนนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย